ห้ามเลียนแบบนะครับผมไปซีซัวต่อราคาแบบนี้ไม่ได้นะครับผมต่อได้เฉพาะที่ตลาดอย่างเดียวนะครับผม นะเข้าใจนะตลาดการค้าพลอยอัญมณีนะเขาต่อรองกันแบบนี้เป็นไปต่อราคาเหมือนที่ผมต่อกับร้านค้านี่ไม่ได้นะครับผมนะร้านใครร้านมันนะครับผมค่อยๆค่อยๆคุยกันนะครับผมใจเย็นๆนะ พี่ถ่ายวิดีโออยู่นะ ถ่ายได้นะ
ขายได้
นี่เท่าไหร่
เนี่ยเลข3
เฮ้ยเมื่อวานพี่ดูยัง
ไม่ได้ดู
ไอ้2 เม็ดเมื่อวานอ่ะ
สองเมมื่อนี่คอต่อ20,000ไม่มีแต่ละมีจุดด้านนี้ นิดหน่อย
มีดำนิดหน่อยเหรอ
ด้านนี้หน่อย
มีดำหน่อยมันไม่ได้อ่ะอันนี้เท่าไหร่
นี่3
มันมีจุดดำอ่ะ เนี่ยมีจุดตรงนี้
มีจุดนิดหน่อย
ไม่ได้เนาะ
ได้
ทำไมอื่นมาดูอ่ะ วันนี้เรามานั่ง ซุ่ม ซื้อพลอยกันแบบละมุนละม่อมนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้อะไรมั่งนะเดี๋ยวค่อยดูกัน อันอย่างอ่ะ
นี่ไหมครับได้ไหม
วันนี้ดูพลอยเราก็ดูกับแดดเนาะอันนี้ผมกำลังดูแดดอยู่นะเข้ามาก็อยู่ในร่มเนาะ ดูแดดนี่แบบดูเพื่อความชัดเจนเพื่อความใสเนาะ อันนี้ได้เท่าไหร่
แล้วเขาเรียกสมมู
20,000เองเอาไปไม่เอาราคาไม่ถูกใจครับ
ได้มาราคา5,000
ราคาไม่ถูกใจ
มาดูเลย
นี่จ้ะ ใส่ยาเดือเขาเครื่องเกลือพิเศษ
มันเบี้ยวอ่ะ
เรียบแค่นี้น่ะได้ใช่
เบี้ยวนิดหน่อยเนาะ
มันเบี้ยวแล้วดูไข่นิดหน่อย
แต่สีได้อยู่
ไม่แพ้2,000
เท่าไหร่นะ
2,000
1,000ละ 1,000อะ
มาทานดูกับ
ใส่ถุงมาดิ อะไรเอ่ย
นี่ได้ไหม
โอ้โหนี่ ยังไงเนี่ย
นี่ได้ไหม
อันนี้พลอยห่อเดี๋ยวค่อยดูเนาะพี่อยากได้พลอยเม็ดวันเนี้ย
โอ้
พรุ่งนี้
นี่ได้ไหม
ไปดูที่ตู้พรุ่งนี้
ไม่ได้เกี่ยว ไม่ได้ขาย3,000
ไม่สวยครับ ไม่ได้เนาะ
เอาอย่าง
ไปถามสิ
เดี๋ยวเจ้าของขี้เยอะผม
โอ้โหนี่ถุงเหรอ นี่คือสภาพถุง
เดี๋ยวเอาถุงให้มัน
ไม่ใช่นี่คือสภาพถุงนะฮะ เอาไปเลย
เดี๋ยวเปลี่ยนถุงให้มันใหม่แล้ว
เอาให้ใส่มันดีๆนะโอ้โหพ่อคุณเลย นี่เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ก็เขาไม่บอกเลยเขาไปแล้วเดี๋ยวเขามา
นี่ไม่ได้เนาะผมอยากได้เม็ด
เป๊ะๆนะ
ไม่ใช่อยากได้เม็ด
ตาหูได้ไหม ตาหูได้ไหม
ตาหูไม่เอาเอาหัวแหวน
ตาหูไม่แพ้
อันนี้ดูอันนี้สีสวย อันนี้อะไรนี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะไม่เอาครับเอาหยกครับ
นี่ ทางวันขวาสวยดี
นี่ล่ะไม่เอาเนาะเอาหยกเนาะ
นี่เขาขาย6,000ทางวันขวาสวยดี
มันบางอ่ะบางเชียบเลย นี่ไม่ได้เนาะ
ราคาถูก
ไม่ได้เนาะ
เอาอย่า
6,000
ค่าเรือ50 บาท
อันนี้ให้ไม่ดี
เฮ้ย
20 บาทพอแล้วนะจ๊ะ จริงเจ้าของให้20 บาท
ชอบต่อได้
20 บาท 40 บาท
อันนี้ให้เท่าไหร่
อันไม่เอาครับเอา
นี่ชอบต่อได้
สวยๆหน่อยไม่มีอ่ะเดี๋ยวพี่ค่อยให้
ครับผม
นี่ชอบต่อได้
ไม่เอาเอาหัวแหวน
เอาไว้ได้ไหมคะ นี่เอาไว้ใส่หูหน่อย นี่มือสอง มือสอง
เดี๋ยวนะ ไม่ขวามือนะ12,000เนาะ
ครับ
อันนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้ สวยดี
เวลาที่เราจะดูพลอยดูหยกเนาะให้ดูกับแสงธรรมดาแล้วก็ให้ดูกับแดดอันนี้เป็นเทคนิคเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ต้องดูกับแดด
ใช่แล้วครับ
พอเจอแสงแพ้แดดว่ะราคาแพงไปเรียกแพงอ่ะ
เท่าไหร่อ่ะไม่เท่าไหร่ผมทำเจ้าของให้กัน
เรียกมันบางเนาะ
ဒါဟို တွေ့မယ်ပြင် လိုက်တာအ
บางไป
ไม่ค่อยบานเท่าไหร่หรอ
ဲ ပြင်လိုက်
เอาเม็ดดีๆหน่อยสวยๆหน่อย นี่ไม่ได้เนาะ อันนี้ไม่ได้ครับผม
အားလေးရချွန်
လေတော့ကြားတယ်
อันนี้หยกม่วงกับเขียว
ချွန်နဲ့
มันแตกอ่ะ
အနာလေးပါတယ်အဲ့ဒါအနာပါတယ်ကဲဒါလေးလာနော်
โอ้ชิ้นนี้อันนี้พลอยธรรมดาไป อันนี้ได้เท่าไหร่เท่าไหร่ครับ
35,000
โอ้โหเรียกอย่างงี้ไปต่อไงอ่ะ
ဒီနေ့နဲ့ပြော လေ
ก็ชอบเท่าไหร่ต่อมา
เออเรียกงี้ต่อไม่ไหวแล้ว
ไม่เป็นไรต่อมา
ต่ำไม่ถึงหมื่นอ่ะ
နေပလာနေပလာ
ไม่ได้
มองยังไม่ถึงหมื่นเนาะ
ไม่ถึงไม่ได้
လာဘူး
สี่เป็น
မလေးအဲ့တယ်လေ
มีรอยอ่ะ เฮ้ยนี่สวยนะแต่ว่ามีรอยข้างบนนิดนึงสวยดีแต่มีรอย ดูหน้าอย่างเงี้ยมันสะอาดมากเลยแต่กลับหัวดูอย่างงี้นี่มีรอยนิดนึง เม็ดเมื่อกี้ครับ คิดดีๆราคา
ไม่ได้ตามหมื่นไม่ได้
โอ้ไม่ได้อะพลอยหน้าพลอยไม่ถึงเนาะ
ตามหมื่นไม่ได้เพราะก่อนที่ยังไม่ได้ทำแหวนนี่ผมได้ราคามา8,000แล้ว
หน้าพลอยไม่ถึงแต่สวยดี น่ารักดีมันได้สีเนาะ
ก่อนที่ยังไม่ได้ทำแหวนนี่ผมได้มา8,000แล้ว
ธรรมดาไปหน่อย นิดนึง ไม่สู้ราคา ไม่เอา
ความมีนะ
โน่เอาสวยๆอย่างของพี่เขาเนี่ย
ใช้ได้อยู่ไม่มีแต่ด้วย
อย่างนี้อยู่
ไฝเต็มเลย เวลาเราดูแดดเนี่ยเราจะเห็นไฝ
ใช่ใช่
เห็นจุดเห็นอะไรหมดเลยพวกนี้ไม่ได้เนาะ
ครับผม ตัวนี้นะครับ
ฟังไม่ฉีดเลย
เดี๋ยวลบ
อ่ะหลอกๆพวกนี้เท่าไหร่เนี่ยหลอกๆเนี่ย
นี่เหรอ 25,000
ฮะ
25,000
มันหลอกอะพลอยมันหลอกอะพลอยมันไม่ได้เนาะ
เท่าไหร่ต่อได้
ตัวได้
5,000ไหวไหม5,000
ไม่ได้ครับ
อ๋อเดี๋ยวไม่เอา
ไอ้
ไม่นานเท่าไหร่ครับ
ไม่เอาอันนี้ไม่เอา
ไม่เป็นไร
อันนี้ไม่สวยอันนี้ไม่สวย โอ้โหสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเนี่ยมันเป็นทรงแฟนซีเนาะแต่ว่ามันจะ มันบางมันนิดนึงหุ่นมันยังไม่สวยพอเนาะ
ဒီတရားဘူးလားဘယ်လိုလုပ်မလဲ
ครับ
อันนี้เท่าไหร่
เลือก20,000
ฮะ
20,000
20,000
เขาก็ต่อได้
เม็ดนี้ต้องแก้เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมเห็นป่ะเนี่ย
ต้องแก้นิดหน่อย
เนี่ยเม็ดนี้ต้องแก้ตรงเนี้ยนิดนึง 3,000ไหวไหม
3,000ไม่ได้
เอาไปถามก่อนแล้วกันไปถามก่อน
ราคาปีกเยอะ
เอาไปถามก่อนเนาะ ครับ
สีสวยดี
โอ้โห
ไม่มีแต่ด้วย
สวยเลยอะเท่าไหร่ครับ
30,000ครับพี่
ต่ำหมื่นเนาะ
ไม่ได้พี่ ไม่ได้
ต่ำหมื่นแล้วเดี๋ยวมาคุยกัน
เท่าไหร่
8,000เลยคำเดียวละ8,000อ่ะ
ไม่ได้พี่
ไหวป่ะ
ไม่ไหวพี่ ผมว่าไม่ใช่เจ้าของ
ถ้าเผื่อจับแว่นนี่แสดงว่าเอาละ8,000เลย
ไม่ได้
ไปถามก่อนไปถามก่อน
ไปเจ้าของก่อน
ก็ตามมือไม่ได้
เมื่อกี้ให้เท่าไหร่นะ
3,000
อ่ะ4,000นะ4,000จบเลย
ตามมือไม่ได้
4,000นะจบแล้วพอละโอเค
เดี๋ยวทาง
โอเคละ
ช่วยเชียร์ให้หน่อย
โอเคไหมครับผม8,000เนาะ
ช่วยเชียร์ให้ครับ
ได้ได้เดี๋ยวได้นี่ได้แล้วนะ8,000โยนเข้าไป อันนี้พี่ก็เพิ่งได้เมื่อกี้ อ่ะค่าเดิน thank you
thank you thank you
ไม่8,000เดี๋ยวค่อยมาเอา 1เดี๋ยว2
ครับผม
3 4 5 6 7 8อ่ะ
โอเค
thank you ครับผม
ได้กำไรเยอะนะพี่
ครับครับ
เอาพี่ โอเค
โอเคเนาะ4,000
ค่าเดินเลยหนึ่งแล้วกัน
ค่าเดิน100 4,000ค่าเดิน100เดี๋ยวพี่ไปกดตังค์ให้ กดตังค์นี่ทีบวก2นะ ทีบวก2โอเค ทีบวก2กันดีกว่ากดเงินที่ตู้ ATM ก่อนนะครับพลอยแท้แล้วเราก็ต้องเงินแท้ด้วยครับผมไป คร่าวๆนะครับผมก็คือว่าเวลาที่เราซื้อขายพลอยเนี่ย ก็จะประมาณนี้เฮ้ย พี่เอาลงวิดีโอได้ใช่ไหม
ได้ครับพี่
ได้นะไม่เป็นไรนะ สวยครับวันนี้ได้ของสวยแล้วเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะของสวยเป็นไง
这什么的？
เอา1,000อะ
เออครับ โอเคแล้วขายให้ของผมเอง
ฮะ
ของผมเองไม่เป็นไร
โอ้โห
ของนี้ขายง่าย
ได้อีกแล้ว
ง่าย
ง่ายง่าย
ซื้อง่ายขาย
โอเค
ลูกค้าประจำเลย
ง่ายนี่ไฟดี
ไปดิ
ก้นน่ะก้นมัน
กล้อง
เวลา
ไม่รู้
ไม่เวลาที่เขาปิดก้นอย่างเงี้ยเอามาดูใกล้ๆมาถ่ายใกล้ๆเวลาที่เขาปิดก้นอย่างเงี้ย ปิดก้นสีทองมาอย่างเงี้ยคือเราไม่เอานะเราไม่เอานะ
โอเคโอเคโอเค
จะได้ดูนี่แตกนะ
อันนี้ได้อีก1,000เหรอ
ครับผมอันนี้ของผมเองของผมเอง
โอเคโอเค ได้ละ2 เม็ดแล้วเนาะ
ครับ
ดีมาก
โอ้โห
ครับขอบคุณครับนี่ของผมซื้อขายเอาเดี๋ยวผมมาผมขอ50
โอเค
บาทนี้
นี่ได้ไหม
เดี๋ยวโอ้ย ลุง
อันนี้ไม่เอาเม็ด
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
เวลาเขามาขายของเนี่ยเราก็ต้องมีค่าเดินให้เขาเป็นน้ำใจเนาะส่วนเขาจะไปเอากับเจ้าของอีกรอบนึง
อินเดียเรือได้ไหมคะ
หืม
เปิดเจ็บ สตาร์ ไม่ละ5,000นะเจ้าของเรือ
โอ้โหแพงแพงแพงเม็ดละ5,000มันแพงไป
ต่อได้ไม่เป็นไรไปทำเจ้าของ
ไม่อันนี้พลอยหมู่อ่ะพลอยหลายๆเม็ดพลอยสลับสีนะ มันต้องเอามาขาย
ชอบเท่าไหร่พี่
หลายๆเม็ดอ่ะถ้าเอาเม็ดราคาอย่างนี้ต้องเอาเม็ด
ไปใหญ่
3 กะรัต 5 กะรัตอะไรก็ว่าไปดิอันนี้มันเล็กไป ของสวยของสวยนี่เท่าไหร่ครับ
อันนี้15,000อะไรเรียน
15,000เนาะ
ค่ะ สตาร์ดีเนี่ยดีสวย
แตกอ่ะ โอ้โหทำไมมีรอยนี่สู้ตายครับเม็ดนี้ อ่ะเอาหยกดีกว่าเนาะ
ไม่อยู่สองไม่สวยมากเลย เขียวเขียวมากเลย
แล้วก็เวลาดูพลอยดูหยกนะ ถ้าไม่ถนัดจริงๆเอาหยกถ้าไม่ถนัดจริงอ่ะให้ใส่ไว้ในนิ้วอย่างนี้นะเข้าใจป่ะ
อืมอืม
อย่าไปจับอย่างนี้นะพลอยเขาล่วงมาเราต้องซื้อเลยนะ
อืม ดีน่าดี
ไม่มันเข้มไปนิดนึงพี่ไม่ค่อยชอบ ไม่ได้เนาะเอาเม็ดหัวแหวนดีกว่า เราจะคุ้นเคยกับการดูกับไฟหรือว่าดูที่ตู้อะไรพวกนี้แต่ว่าถ้าเผื่อเรามานั่งนอกสถานที่อย่างเงี้ยคือมาแบบแวบๆแล้วก็กลับอ่ะก็คือว่าต้องใช้สมาธินิดนึงแล้วก็ใช้ ค่อยๆดูไม่ต้องรีบนะครับโดยประมาณเนาะประมาณนี้ เดี๋ยวเขาจะเอามาให้ดูเรื่อยๆอ่ะ เนี่ยถ่ายรอบๆดิ เอาเม็ดเดียวไม่มีเหรอมาเป็นชุดเลยอ่ะ
ถ้าใหญ่ไม่มีค่ะไม่ได้
อ่ะ1 2 3โอ้นี่เป็นแฟนซีนะ
ค่ะ
ไม่เอาพี่อยากจะหัวแหวนนะเม็ดเดียวเนาะ เม็ดเดียวสวยๆอันนี้มาเป็นชุด บางทีเขามาเป็นชุดเนี่ยในความหมายก็คือว่า เขาบังคับเราซื้ออย่างเมื่อกี้4 เม็ดใช่ไหมก็คือว่าเขาบังคับซื้อเราชอบเม็ดเดียวซื้อไม่ได้ ต้องเอาเหมาหมด4 เม็ดอันนี้เป็นแบบแนวขายส่งของแถวนี้เนาะวันนี้วันอาทิตย์มาซื้อพลอยแบบสบายๆวันนี้เมื่อกี้โดนไปเท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> เป็นห่อเดี๋ยวดูที่ร้านพวกนี้เนาะ
อืม เนี่ยสองไม่สวยมากเลยเนื้อสะอาดดี
ชอบเม็ดเดียว
เม็ดเดียว ต่อเท่าไหร่เดี๋ยวต่อให้
ไม่เอาไม่ชอบอ่ะเอาไว้ก่อนเนาะ
ซื้อต่อไม่หมด
เดี๋ยวก่อนเอาไว้ก่อนโอ้โหอะไรเนี่ยอึกครึกมากเลย
เรียก100,000
ฮะ
100,000
เท่าไหร่นะ
100,000
เอาคืนไป ไม่ใช่โอ้โหเรียกมันเหลือเกิน
ต่อได้อยู่ต่อได้อยู่
เรียกมันเหลือเกินกี่กะรัตเนี่ย
ไม่รู้กี่กะรัต
ประมาณ ถ้าพลอยราคาอย่างเงี้ยมัน ต้องดูดีๆต้องใจเย็นๆต้องนั่งคุยกันนะครับผม
ค่ะ
ค่อยๆซื้อเนาะ
ค่ะ
พออย่างเงี้ยผมสนใจอยู่นะ
ประมาณ7 กะรัต
อันนี้ประมาณพี่เสือนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายอันนั้นให้ดูแล้วกัน ดูพลอยนะครับผมอย่าไปใส่แว่นดูเหมือนผมไม่ได้นะเข้าใจป่ะ ถ้าจะเอาจริงๆจังๆนี่ต้องวิเคราะห์กันดีๆนะครับไม่มีรอยแตกแล้วก็อะไร ลืมตาดูนะสองกล้องนะถ้าไม่อาจจะลืมตาก็ได้จะหลับตาก็ได้แล้วแต่นะเอาที่ชัดที่สุดนะครับ ดูพลอยก็กลับหน้ากลับหลังดูด้วยนะ ได้เท่าไหร่
เขาต่อมา30,000แล้วขายไม่ได้
30,000
ขายไม่ได้
สัก 25,000
30,000ก็ไม่ได้ค่ะ
30,000ก็ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวขอพี่คิดก่อนเนาะ ต่อยคันไหม30,000ได้ไหม ขอ 5,000 ไม่ได้ได้ไม่ได้เอาว่ามาเอาขาดตัวเลยเท่าไหร่
35,000
35,000นะ
ค่ะ
การซื้อพลอยเรทราคาระดับนี้คุณต้อง ถามเขาด้วยว่าเขารับประกันยังไงอะไรยังไงเนาะอันนี้รับประกันแท้แน่นอนนะ
การแท้ค่ะ
คนที่มาตลาดนะคุณจะมาต่อซีซัวต่ออย่างผมนี่ไม่ได้นะเข้าใจป่ะเพราะว่า อย่างผมเนี่ยรู้จักกันหมดเขาเรียกว่าคนรู้จักกันหมดเดินอยู่ที่ตลาดนี้นานแล้วนะครับผมมีปัญหาอะไรผมก็สามารถเคลียร์ได้
ใช่ ใช่
แต่ถ้าเป็นของเพื่อนๆนี่ไม่แน่ใจนะอันนี้ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับผมในการซื้อขายนะอันนี้รับประกันนะ
ใช่ ใช่ รับประกันค่ะ
มีปัญหาอะไรก็ว่าไป
ไปหมด
โอเคโอเค
รับประกันอยู่ค่ะ
จ้าจ้าจบนะเมื่อกี้เท่าไหร่วะ
35,000
35,000 35,000จบนะโอเคเคลียร์มีถุงไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
สวยอ่ะ ชอบ thank you อันนี้30,000เนาะ
ค่ะ
30,000ลองนับดู อันนี้อะไรลูกก้อนเหรอ ก้อนเอาไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยดูวันพรุ่งนี้ดีกว่า
ขอบคุณมากค่ะ
อ่ะ
อาทิตย์
ไม่ใช่ติ๊บค่าเดิน พลอยสวยเนาะพลอยสวยค่าเดิน300แล้วกัน
ค่ะ
เฮ้ย300 300พอแล้วเนาะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะ
เดี๋ยวไปเอากับเจ้าของกันเนาะ ครับครับขอบคุณครับ thank you วันนี้ ก็ได้พอสมควรแล้วนะเหนื่อยมากเลยร้อนกลับบ้านกันดีกว่าไปเดี๋ยวไปคุยกันต่อไปหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจนะครับผมใช้เวลาซื้ออยู่ประมาณ30นาทีนะโดยประมาณเพราะว่าอากาศมันร้อนครับผมตอนนี้ก็มาอยู่ที่ร้านกาแฟแล้วตอนนี้เพื่อนบ้านเต็มไปหมดเลยครับผมการค้าชายแดนเปิดหมดแล้วนะ ก็ ดูดิครับหันแผนกล้องไปดูดิอันนี้เป็นลูกค้ามาจาก ฝั่งโน้นหมดเลยนะครับผมเป็นมาคนเต็มเลยที่แม่สอดนี่ก็ถือว่าเศรษฐกิจดีถ้า สะพานเปิดก็ถือว่าเศรษฐกิจดีครับผมนะการต่อรองพลอยต้องใช้ทักษะนะครับผม ทักษะและก็ความชำนาญนะห้ามเลียนแบบนะครับผมอันนี้ผมเตือนด้วยความหวังดีนะครับผมเพราะไม่มีราคาป้ายนะครับในจุดนี้เนาะแล้วก็พลอยทั้งหมดเดี๋ยวผมจะเอาไว้จัดจำหน่ายให้เพื่อนๆนะเดี๋ยวดูว่าผมจะขายกี่บาทเนาะนะครับ อ่ะวันนี้ก็ถือว่าขำๆกันแล้วกันนะครับผม <laughs> ขอบพระคุณที่รับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมยอดของช่องเราก็จะใกล้ครบ 10,000 คนแล้วนะครับผมช่วยๆกันกดไลค์หน่อยนะครับผมจะขอบพระคุณมากๆนะ มีคอมเมนต์อะไรฝากไว้ที่ข้างล่างเลยนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ